ครับสำหรับเจ้านกเขา ทองตัวนี้นะครับ นกเขาทองตัวผู้นะครับ เป็นนกเขาที่นำมาเลี้ยงตั้งแต่ ขนยังเล็กๆนะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับเป็นนกเขาเงินนะครับ ตัวเมียนะครับ นกเขาเงิน นะครับ มีความน่ารักมากเลยนะครับ ก็ คุ้นเคย นะครับมากเลยนะครับ ปล่อยออกไปแล้วเขาก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็เลย นำมาเลี้ยงเอาไว้ ตอนนี้ก็ขันแล้วนะครับขันทั้งคู่เลย นะครับเจ้ากลุกกลูนะครับเจ้ากลุกกลู เป็นตัวเมียนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ กับก็ให้เห็นบรรยากาศ เพียงแค่นี้นะครับ ก็ ไม่มีความเครียดนะครับเพราะว่าเขามีเพื่อนอยู่นะครับ พี่กับน้องนะครับ เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ